พี่คนนี้ค่ะ อุลตร้าแมนคอสมอสนักรบแห่งความรักและความอารีเขาเนี่ยไม่ชอบการต่อสู้อยากเป็นเพื่อนกับศัตรูทุกคน แต่ถ้าเป็นสัตว์ประหลาดนิสัยไม่ดีแบบนี้พี่คอสมอสจะสู้เต็มที่เพราะฉะนั้นพวกเราต้องเชียร์พี่เขาเต็มที่ด้วยแล้วสู้สู้
ขอโทษครับ ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ
ฮะ
ผมสำนึกผิดแล้วครับ ยกโทษให้ผมเถอะ
สำนึกผิดแล้วเหรอคะโอ้ดีจังเลยค่ะ
คุณเอ็มซี
ฮะ
ยายโง่เอ้ย
คุณเอ็มซี
อย่าขยับนะ ถ้าขยับแม้แต่นิ้วเดียวแล้วก็ ผู้หญิงคนนี้ไม่รอดแน่
สัตว์ประหลาดนี่นะตัวเบ้อเริ่มเลย พี่คอสมอสช่วยด้วย ว้ายน่ากลัว ช่วยด้วยค่ะ โอ้นี่แกทำไมมาหลอกกันแบบนี้ล่ะขี้โกงใช้ไม่ได้เลยนะ
โฟโฟ ฝ่ายที่โดนหลอกนั่นแหละผิดเอง
ฝ่ายที่ไปหลอกพวกเขาต่างหากที่ผิด กิงกะสแลช มาทำอะไรที่นี่นะบอตัน
ก็ต้องมารุกรานอวกาศอยู่แล้วเซ่
ใครจะยอมกันเล่า
สู้นะ
ウルトライブゴモラ。
นั่นมันกิงกะสปาร์กี้ ว้าวว้าว เอาล่ะตอนนี้พี่กิงกะไลฟ์เป็นโกโมราแล้วค่ะ จัดการมันเลย ลุยเลยโกโมรา
โฟ ถอยก่อน ถอยกันก่อน
เดี๋ยวสิ
อย่าหนีนะ
เจ้าพวกนั้น
ทุกคน บาดเจ็บกันหรือเปล่า
ทุกคนปลอดภัยดีค่ะ
ค่อยยังชั่ว
ขอบใจนะกิงกะ ตอนนี้ต้องเรียกโกโมราสินะ
อ่ะฮะ
สปาร์คดอลส์เหรอ
ใช่ Spark Dolls คือพรรคพวกคนสำคัญ ที่จะต่อสู้ร่วมกับเราด้วยการไลฟ์ ขอบใจนะโกโมรา ขอบใจนะ ราตรีสวัสดิ์
<laughs> ความสามารถของเธอนี่เยี่ยมจริงๆ แต่เพราะอย่างนั้น พวกเหล่าร้ายถึงได้หมายปองพลังนั่นเหมือนกันสินะ
ใช่ โกโมราตัวนี้เดิมทีก็ เจ้าพวกนั้น ถ้าไม่รีบตามไปแล้วก็
ทุกคน เมื่อกี้ขอโทษนะ ที่ทำให้เจอกับเรื่องน่ากลัว แต่เราขอสัญญา ว่าจะต้องปกป้องทุกคนให้ได้เลย
เรื่องบาวตันปล่อยให้พวกเราจัดการเอง แล้วพบกันใหม่นะ
ได้เลยค่ะพี่กิงกะพี่คอสมอสแต่ว่าต้องอย่ายอมแพ้กันนะชนะมันให้ได้เลยนะ พวกเราค่ะ